จ้านี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะส้มตำ
ดำให้ผลเว้ยแก้ทำไมก็ได้
ปลาทอดค่ะ ไก่
มันบางไฟดิ
ข้าวปุ้นค่ะ ตำถั่ว ลูกชิ้นทอด อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะไปอยากมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ที่ข้าวเหนียวเรา ยังใหญ่ทอดปลา ทอดปลาเนื้อแกงหน่อไม้แล้วก็ ส้มตำตำถั่ว แกงแกงหน่อไม้เผ็ดหน่อไม้ปลา แกงกินได้ตัวเดียวเดียว แกงหน่อไม้หากินได้ ค่ะไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรียบร้อย เหลือ ข้าวสุกแล้วค่ะ ฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ ซอยเขาข้าวกระติบเลยเด้อ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะส้มตำ
ดำให้ผลเว้ยแก้ทำไมก็ได้
ปลาทอดค่ะ สวัสดีค่ะ สาวไทยสิมาตำบักถั่วค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้แล้วล่ะค่ะ แกงหน่อไม้ ทอดปลา ตำบักถั่ว ทอดลูกชิ้น แล้วก็ มีไก่อบ มีครึ่งตัวนะคะ เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่พี่น้อง ทอดปลาเมื่อกี้นี่ไหม้แดงข้างนี้ แซ่บบ่น้อ ว่ามันสิจี๊ดจ๊าดแค่ไหน ลองเบิ่ง แต่เผ็ดมากใส่น้ำพริกหลายแฮง อืม ของแก้ม ติ๊งตังติ๊งตอง ว้าย เป็นกับข้าวหลายแรงค่ะพี่น้องมื้อนี้ แกงหน่อไม้ก็ถาดหนึ่ง ตำบักถั่วจานหนึ่ง ลูกชิ้นอีกโอ้หลายอย่าง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิกินเบิดบ่ ความหิวอะนะ ความหิวมันก็ เฮ็ดหยังก็อยากเนาะค่ะ
No.
ใส่ของแซ่บก่อน ใส่หลายก็ถือว่าเข้มใส่ทุกคน มันตามชั้นอยู่ไหนเนี่ย ฝนตกแล้วเด้อค่ะทุกคนเลยฝนเหมือนมามืด ยังมะขามเปียกจักหน่อย มะขามเปียกมันนิดนึงพี่น้อง ตุ้ยข้าวเหนียว ไม่ก็น้ำปลาให้เนี่ย คือสิแซ่บคักเว้ย ปลานี่ก็สิตำมักถั่วแล้วก็สิตำบักหุ่งอีกเด้พี่น้องตำบักหุ่งให้ ลุงข้างบ้านเลาอยากสิตำเผื่อเลา เราบ่ได้เราอยู่คนเดียวเราบ่มีไผอยู่กับ เดี๋ยวโขกก่อน
No.
น้ำปลาไม่ได้จาน กวกน้ำปลามาแล้ว แหน่ฝนตกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็สิเอาแซ่บๆคือเติมหลายอย่างใช่ไหม เด็ดเด็ด เทน้ำเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ตำมาตัวแล้วพี่น้องอันนี้ก็สิตำมาหุงให้ลูกแล้วเราอยากกินตำมาหุง แล้วนี่สิตำให้แล้ว เขาบอกว่าเอาเวทเทสเด้อ เอาตามอายุเราเราอะ หอนเลยค่ะ ฝนตกนี่เสียงฝนนี่พี่น้อง อ่าอ่าเลย นั่น อยู่ที่นี่จะแค่นี้ เอาแบบควันออกเลยค่ะ แซ่บบ่เนาะ ลืมใส่น้ำร้อน สุดยอด
เอาเพื่อเขาไม่ได้เลย
ฮะ
เพื่อเขาไม่ได้
บอก
อะไรเนี่ย ตัว
อันนี้แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงค่ะ
หัวว่า
หอนหอน
ข้าวเปล่า ไก่
โอ้ควันตัวตัว
ไก่ย่าง
นี่
น้ำไม่เข้าพ่อ รอครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นกระปุ่น กระปุ่นนี้เขาเฮ็ดสดๆเลยค่ะเขาบีบสดๆบีบใหม่ๆเลยบีบแล้วก็เอามา สิแบ่งไปให้ลุงเนาะ
เราเนี้ยตรงไหน
ส้มตำแล้วก็ นี่
อร่อย
กระปุ่นเนาะค่ะ ลุงเรากินคนเดียวแล้ว เดี๋ยวสิแบ่งไปให้แล้ว อร่อย
สอนสดน้ำมันแกงมายัง สอนง่ายแล้ว
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะส้มตำ
ดำให้หมดเว้ยแกงทำไมกันนะ
ปลาทอดค่ะ ไก่
บางไฟเนี่ย
ข้าวปุ้นค่ะ ตำถั่ว ลูกชิ้นทอดอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะใครอยากมาเด้อพี่น้องเด้อ กระติบข้าวเหนียวเรา ยังจ่อยก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ มีคลิปเอ่อเฮ็ดกับข้าวค่ะเฮ็ดกับข้าวในมื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะก็สิมีส่ำนี้เนาะค่ะ มีแกงหน่อไม้ปลาทอดข้าวเหนียวนะคะ คลิปนี้ก็ อาจสิส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ